สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ robocafe คร
โอั้ยนี่อะไรเนี่ยเกต
บ
เย
เตอร์อีกแล้ว
สวยสดงดงาม
shin getter dragon
รู้จักแต่ Getter Dragon มีชินด้วยเหรอ
ใช่
เหรอ
มันออกมา หลังๆแล้วแหละ คือ
อืม
เนื้อเรื่องมันไม่มีเมะอะ ภาคสุดท้าย
คือไม่มีอนิเมะใช่ไหม
ภาคสุดท้ายที่มันจบไปมันคือ Getter Arc
เกตเตอร์อาร์ค
ที่จบไปใช่ไหมเราก็
อ่า อ่า อ่า
ไม่รู้ว่า
มันอาจจะเป็นนิยายหรืออาจจะเป็น
การ์ตูนเขียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอมังงะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
การ์ตูนเขียนหรือว่าอาจจะเป็นหรืออาจจะเป็น โผล่มาในเกมซูเปอร์โรบอทป่ะแล้วก็มีเรื่องราวอยู่ในแทรกอยู่ในนั้นเราก็ต้องไปขุดคุยหาเอา
แต่ในเกมอะใช่ ก็เท่าที่ไอเนี่ยก็คือเท่าที่รู้อ่ะ
เออ
ก็คือตัวเนี้ย
อ่า
มัน เหมือนกับ Emperor
เกตเตอร์เอ็มเพลอร์
มันพลังหมด
อ่า
แล้วมันเหมือนมันจะไปสู้หรือยังไงนี่แหละมันก็เลยเอาพลังงานของ เกตเตอร์
โลโบจี
เกตเตอร์
เกตเตอร์โลโบจี
เกตเตอร์โลโบเกตเตอร์โลโบก็
เกตเตอร์โลโบจี
มันก็คือ ถ้าจีนก็คือดากอนนั่นแหละ
เออก็คือเกตเตอร์โลโบดากอนมา
มาใส่ในตัวดากอนที่เป็นตัวที่แยกร่างไม่ได้หลังจากภาคอาร์มาเกดอน
ใส่ อ่า
เพราะว่าภาคอาร์มาเกดอนอ่ะมันจะมีหุ่นออกมา3ตัวเลยคือซึ่งเปลี่ยนร่างแยกร่างไม่ได้
อ่าอ่า อ่า
ดากอนไลกาโพไซดอนที่มันอะไรอย่างเงี้ย
อืม พอใส่ปุ๊บ
พอใส่ปุ๊บเนี่ยมันเกิดการวิวัฒนาการ
มันก็การเวียด อ่า
แม่งเลยกลายเป็นชินดากอนขึ้นมา
เออแล้วมันแบบ เป็นร่างใหม่
ก็เป็นร่างใหม่มั้ง
ชินคาเมนไรเดอร์
ประมาณนั้น แต่คืออย่างนี้ไอชินดากอนเนี่ย
<laughs> อ่า
มันออกมาตั้งแต่ภาคอาร์มาเกดอนแล้ว
อ่า
ที่ไอโกมันขี่แล้วมันเป็นครึ่งมังกรอ่ะ
อ่า
แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่ตัวนั้นตัวเนี้ยมันคือตัวไอดากอนที่ว่าแยกร่างไม่ได้อ่ะ
อ่า อ่า
มันเอาพลังงานมาใส่
อืม
แล้วพอมันแยกร่างไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันแยกร่างไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยไลก้ากับโพไซดอนมันไม่ได้หายไป
อืมก็ยังอยู่
โดยที่มันสามารถเปลี่ยน ร่างกายของมันให้ไปใช้อาวุธของไลก้ากับโพไซดอนได้
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้
มีไหม
มีเนี่ยเดี๋ยวผมหันรูปกล่องให้ดูดีกว่าผมหันรูปกล่องให้ดู
รอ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  เออเออเออ เมื่อกี้มีสว่านสว่านใช่ไหมก็คือเอาของ
นี่ ไลก้า
ไลกามาใช้
ส่วนข้างหลังเนี่ยมันจะเป็น
ปืน
missile
อ่าก็คือเอาของโพไซดอนมาใส่
ที่โพไซดอนมันไอ้นี่
โพไซดอน
อ๋อมันก็คือเอามา adapt ใส่ได้แต่ว่ามันไปรวมกับเขาไม่ได้
ถูกต้อง ใช่ใช่มันแยกร่างแปลงร่างไม่ได้
มันแค่ อ่า
อ๋อ เออว่ะ
รู้สึกว่ามันจะ
อ่า
เท่
มีทอร์นาโดด้วยนะ
อ๋อ
เดี๋ยว เราดูตัวแบบจริงเลย
เออเออ
ตัวหุ่นมันจริงๆเลย
เอออ่า
โอเคเราแยกออกมานี่
ทางนี้ก็ได้ครับ
ข้าง
ผมจับมันนอนอยู่
อ่า
ในมีอะไรบ้างไหมเนี่ย
ครับ
ผมจับมันนอนอยู่
เดี๋ยวปลุกมาหน่อยปลุกมาหน่อย อ่า
อันนี้
รูปทรง
มันก็คือดีไซน์ของ Getter
Getter Dragon
Dragon เลย
แต่ว่าไอ้นี้ยาวขึ้นมาหน่อยป่ะ
มีแปลกๆมียื่นๆอะไรเงี้ยมีแหลมๆแล้วก็ใบมีด
มีเขาเพิ่มมาอีกข้างหน้า เออ
จะเยอะขึ้นซึ
มันมี
เออ่
งที่เป็นชินเนี่ยชินนะมันจะมีใบมีด
อืม
ถูกไหม
อืม
แต่ Dragon อ่ะมันไม่ใช่ใบมีด Dragon เป็นใบเลื่อย
อ่าอ่าอ่าใช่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 
ถูกป่ะ Dragon เป็นใบเลื่อยแล้ว
อ่า
เกตเตอร์ทุกตัวจะไม่มีคีบที่ขาจะไม่มีใบมีดที่ขา
อ่าอันนี้มีออกมาที่ขาอีก
แต่ชิน Dragon มัน
มัน
ทำ
งอกออกมา
วิวัฒนาการมาละ
ออกมาเป็นที่ขาได้เลย
อืม
อ๋อ
ส่วน
มีผ้าคลุมไหมตัวนี้
ถ้าคุณไม่มี
ไม่มีนะมีเป็นปีกงี้เลย
ใช่มันเป็นปีกแล้วก็เป็นปีกเล็กๆแล้วก็
ไว้กลาง
ใช้ ไอของโพไซดอนอะมาติดแทน
อ๋อไอ้ บาสุก้าเนี่ยเหรอ
ใช่ คืออันนี้งานตัวเนี้ยมันเป็น
อืม
งานของ Sentinel
อืมอืม
Sentinel เนี่ยมันจะใส่จุดขยับเข้าไป
อืม
ซึ่งจุดขยับมันก็ค่อนข้างแบบ
โอ้โห
อืมอืม
โอเคอ่ะคือขยับแบบ
อืม
ดีตึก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 
ก็
ขยับได้เยอะอ่ะ
อือฮึ
หัวไหล่ก็ได้
ขยับได้เยอะ
แล้วก็ ข้อก็คือจุดขยับเยอะ โพสท่าได้สมจริง
ใช่
ครับ
ซึ่ง ตัวเนี้
ขาก็งอได้เต็มที่เลย
ยมันไม่ได้มีลูกเล่นแปลงร่าง
อ่าอ่า
อะไรใช่ไหม
มันก็จัดเต็มได้
มันก็ใส่จุดขยับเข้าไปเต็มที่เลยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
โพสท่าได้อะไรได้
อืม
อ่า
แล้วก็โดยตัวหุ่นน่ะ ก็มีน้ำหนักอยู่เหมือนกัน
อืมก็คือถ่วงถ่วงน้ำหนักอยู่
ผมว่าน่าจะสักประมาณ ครึ่งโลได้
อืม
ครึ่งโลได้
อืม
ผมว่า ทีนี้ตัว
ชอบอาวุธนะ
รูปทรงเขาอะ
ตัวโปรด
อืม
มันก็คือเหมือนอย่างที่เราคุยกันว่ามันเป็น
เกตเตอร์ดากอน
Getter Dragon ที่วิวัฒนาการขึ้นมาใช่ไหม
อ่า มันก็จะมีแบบ ผสมชินก็คือไอ้ที่ซอยบอกนี้ใช่ไหมเอามา
กลางๆนิดหน่อย อย่างนี้ อาวุธของเขา พี่เอกผมขอไอ้นี่หน่อยเดี๋ยวจะผมจับมันนอนก่อน
อืม มีอะไรบ้างอาวุธเนี่ยเปิดมาดูกันดีกว่า
เปิดเลย unbox กันเลย
มีสว่าน โอ้โห
มีขวานให้2อัน มีสว่านให้2อัน
แล้วก็มีนี่ missile
แล้วก็เป็นมือเปลี่ยน ใช่
โอ้โหท่อเบลเลอร์
เบลเลอร์เลย
ใช่เท่มาก
แล้วตัวขวานเขาอะใช้ได้2 step จะเป็นขวานยาวเหมือนชิน
อ๋อ อืม
ใช่ไหมกับด้ามจับสั้น
อืม
อ๋อ
เปิดเลยเปิดเลย
มันสามารถเอา
อุ๊ย
อ๋ออันนี้ท่านยึด
นี่
เขาจะมีฐาน
พี่เปิดอันนี้เลย
เปิดเลยนะ
เปิดเลย เปิดเลย
อืม
เอามาเลยมันเปลี่ยนได้ นี่เอาด้ามขวานมาอีกอัน
ชอบไอ้นี่ว่ะ
นี่
ใหญ่ดี
โอ้โห
ใหญ่เบิ่มดี
สะใจ
เอาออกได้ด้วย
นี่ คือเขาถือได้เหมือน Getter Dragon
อืม
กับ ถือได้เหมือน Shin Getter
อืม
นี่
อ๋อ
ซึ่งจะต่างจาก
อ๋อเป็นคู่ก็ได้เป็น
เดี่ยวก็ได้
เป็นเหมือนทวนเก
อืม
ขวานยาวก็ได้
เตอร์ชินเกเตอร์
จะบอกงี้มันจะต่างกับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไม้นี่เลย
เอายืนเลยเหรอ
เราจะไ
โอ
ด้
้
ไอตัวนี่มันอยู่ไหนเอ่ย
แกนเหรอ
ตัวแกน
แกนเหล็กปะ
เหล็ก ไม่ใช่
แกนยึดเหรอ
อ๋อมันใช้นี้
มันจิ้มไปที่ตูดเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนะ
จิ้มไปที่ก้นเลย
มันรับได้ปะ
เดี๋ยวหาองศาก่อน
อือหือ
อย่างนี้
อือหือ
เราจะได้แบบไอ้นี่ได้
อืม เออจะได้มั่นใจว่ามัน
มันไม่ล้ม
<laughs> ไม่ล้ม
มันไม่สุดนะ
แล้วส่วนอันนี้สองอัน มันก็คือเปลี่ยนใส่มือได้
อ่า
มันจะเป็น เหมือนไลก้า
อืม
ส่วนอันนี้เป็นของโพไซดอน
อืม
ซึ่งที่บอกว่าถอดปีกหลังออกแล้วอันนี้ใส่แทนใช่ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แล้วก็จะเป็นแบบ เนี่ยมัน
เป็นจรวด
มันใส่ได้นะ อย่างนี้ได้นะ
เฮ้ย
อ๋อเหรอ เอามาผสมได้ด้วยแ
อ๋อ
ใช่
ล้วอันนี้ไปใส่ที่แขนปะใส่แทนแขนเลยใช่ไหม
ใส่ที่แขนได้ ใส่แทนแขนได้เหมือนกัน
แขนก็จะแบบบึ้มขึ้นมา
ถูกต้อง
เฮ้ยต้องลอง
เหมือนตามกล่องเลย
อะไรครับพี่ อ๋อเนี่ย
ไม่ใช่นี่นี่นี่
อ๋อนี่
อันนี้
ซึ่งอันนี้
นี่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 
ได้ด้วย
ใส่ได้
โอ
อืม
ใส่ได้หมด
้
จะต่อสั้นต่อยาวได้หมด
อืม
เดี๋ยวเราลองถอดข้างนี้ดู
อืมเท่นะ
แต่เราอาจจะใส่ไม่ลึกนะเพราะมัน
อืม
เออเอออย่าใส่ลึก
อืม อืม
เนี่ย
<laughs> อืม
อ๋อได้ใส่ได้
แน่นไหมแน่นไหมฮะ
มันไม่แน่นมากใช่ไหม
ไม่แน่นมากไม่แน่นมาก เอาปีกออก
อยู่นะ
อยู่
ใส่แล้วอยู่นะ
ปึ๊บ
อ่ะ อย่างเงี้ย
ตัวนะครับ
มันเบียดกันว่ะ
อย่างนั้นก็ได้พี่
มันต้องแบบอยู่อย่างเงี้ยว่ะแล้วก็ เหมือนให้
อ๋อโอเค
มันเอียงเอียงออกมาไม่นั้นมันเบียดกัน ใช่ป่ะ
ได้หมด
เออโอ้โห
แล้วก็ใส่อันนี้ไปข้างหนึ่งก็ได้หรือว่าจะเอานี้ใส่ที่มือก็ได้
เท่มาก
เออมันคือลูกเล่น
โอ้โห อันนี้เอาไว้เล่นจริงๆนะ
คือว่า มันเอาอาวุธของสองกับสามมารวมอยู่ในตัวเอง
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วมันเหมือนว่าติดอาวุธให้มัน
อืม อืม
โหดมาก
แล้วในเกมมันมีไหมแบบใช้อาวุธนี้อาวุธนั้น
มี ภาค30ไงล่าสุดอะ
อ่ามีอ่ะ
ภาค30ล่าสุดและนี้เราจะถือขวานสั้น
<laughs> อืม
เราถือขวานสั้นก็ได้
ขวานยาวก็ถือแบบ เหมือนแบบ
ค้
สะพาย
สะพายแรก
ได้ใช่ไหมสะพายแล่งได้ใช่ไหม
ได้ นี่
คือเพราะว่าจุด pose มันเยอะมากสามารถ pose ท่าแบบสวยๆได้เยอะ
ก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยที่ Sentinel มันทำออกมาเนี่ย
อืม อืม
มันก็คือ หุ่นเนี่ยก็คือดราก้อนไลกาโพไซดอนอยู่ใน
มารวมอยู่ตัวนี้
in วันเลยถูกต้อง
ก็คือได้อารมณ์เนี่ยถ้าดูด้านหลังมันก็คือเป็นโพไซดอน ใช่ป่ะ
อันนี้คือข้อดีของมัน
ดู ที่มือมันก็จะเป็นอาวุธของ
ำไลกา
ใช่ใช่
ไลกา แล้วก็ดูเนี่ย
ถือขวาน
ก็ของ
สัญลักษณ์มันอยู่แล้วชินเกเตอร์
สัญลักษณ์ของชินเกตเตอร์
เด็ดป่ะ
เด็ด
สวยสวยสวย
Sentinel ทำแต่ละงานเนี่ยมันพร้อมๆนะ
Sentinel หลังๆ Sentinel เหมือนจะทำงานออกมา
แล้วเหล็กดีด้วย
อืม
คือทำออกมาพวก Sentinel พวก CCS เนี่ยทำมาดีกว่าไอ้จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณพลาสติกกันเหรออ๋อ
จิตมันหายไปแล้ว ไอ้จิตแม่งหายไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อน
จิตตก ซื้อแล้วจิตตก
พี่ เดี๋ยวผมจะบอกงี้
รีวิวหุ่นเหล็กทีไรแม่งของขึ้นเลยเราเลยไม่ค่อยได้ทำไง
ไม่เดี๋ยวผมจะบอกงี้ก่อน
ขึ้นนี่
มันขึ้นไง
ผมจะบอกงี้ คือ
เออ
ดากอนอะเกเตอร์ดากอนที่เป็นตัวกอดอกอะ
เออ
GX 52อะ
เออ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 
ตัวนั้นอะมันก็ยังโอเค
อืมอืมอืม
แต่มันก็คือมีปัญหาตรงที่ว่า แขนมันชอบหัก
อ่าอ่า
ใช่ไหม
อ่าอ่า
แต่ตัวเนี้ย Sentinel อ่ะมันใช้แบบ ball joint เป็นเหล็กเลย
มัน มันมันกึดได้
อ่า
แล้วก็ pose แบบ
อ่า
อืม
คือ pose ท่าได้เหมือน Figuarts เลยอะ
อืมอืมอืม
อ่า
แต่ว่าเป็นเหล็กนะเว้ย
ครับ
ไม่ใช่เป็นพลาสติก
อ่า
อืม
คือเหล็กผสมพลาสติกแหละ
อืม
ก็จะ
อืม
ไปคล้ายๆกับ
อ่า
Metal Build
อืม
อ่าอารมณ์ Metal Build
ก็จะไป คล้ายๆกับอารมณ์ Metal Build ซึ่งความสวยก็ ไม่ได้น้อยไปกว่ากัน
สูงพอๆกันไหมกับ Metal Build
สูงพอๆกันเลย ใช่ตัว
ก็วางไล่กันได้สเกลไล่กันได้
ถูกต้อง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 
เหมือน SOC เมื่อก่อนก็จะเป็น Aoshima ก็ต้องมาไล่กันใช่ไหม
มาไล่กันใช่
แต่อันนี้ก็คือไปไล่กับพวก
รวมกันได้
Metal Build ได้
ไม่แต่ถ้าเป็นชินอะไม่ว่าจะเป็นชินดากอนหรือชิน
อ่า
เกตเตอร์ดากอนอะหรือว่าชินเกตเตอร์อะ
อืม อืม
มันตูมจะสูงกว่าเกตเตอร์ธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋ออ่าอ่าอา
สูงกว่า 1 2 3หรือดากอนอยู่แล้วไง
อ๋ออ่าฮะ
อืม
ซึ่งพอมันไปยืนเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าสเกล
มันต้องตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่า
ซึ่ง ถ้าเป็น CCS อ่ะมันจะผิดสเกลไป
อ่า อ๋อ เข้าใจละ คือ CCS เป็นจักรวาลของเขาสเกลเขา
สเกลเขา
สเกลเขา
ไม่เน้นสเกล
เขาเน้นลูกเล่นฟังก์ชันจัดเต็ม
ใช่ใช่ใช่ประมาณอาจจะประมาณอย่างนั้น
อ่า ให้มาครบ
เนี่ยก็แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกก็คือ ตัวเนี้ยได้สวยกับได้แปลก
อ่าแปลกแปลก
ได้แปลกใช่
ชอบป่ะชอบป่ะชอบป่ะ
ชอบชอบ
เจ๋งป่ะ
ชอบป่ะชอบป่ะ
ชอบ
ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โอเค อันนี้เราทำกันง่ายๆเพราะมันไม่มีอะไรมากมันก็แค่จุดขยับกับเน้นเหล็กเน้นสวยงามแค่นั้นเอง
เออ ใช่ คุณเหล็กหลักๆมันก็เน้นสวยงามอยู่แล้วแหละ
ได้ ใช่งาน Sentinel
มันไม่ได้แปลงอืม
ใช้ได้
อืม
อ่ะยังไงคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกัน
ที่ช่อง
robocafe คร
สวัสดี
ั
โอเค
คร
บ สวัสดีครับ
ับ